เข้าสู่ช่วง Property Focus ครับ วันนี้ผมอยู่ที่นาราสิริบางนานะฮะ อยู่กับคุณเมธาอังวัฒนพานิชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส สายงานพัฒนาธุรกิจ และพัฒนาโครงการแนวราบ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเมธาครับตั้งแต่ตอนที่จะทำโครงการนี้นะฮะ
ครับ
คิดจะทำแล้วค่อยซื้อที่หรือว่าซื้อที่แล้วค่อยทำโครงการนี้ฮะ
จริงๆมันเป็น กระบวนการทำงานปกติก็คือที่จะเข้ามาก่อนแล้วเราก็มองศักยภาพของที่ว่าเราจะพัฒนาเป็นสินค้าอะไรได้แล้วก็ระดับราคาเป็นยังไง
อือฮึ อ๋อ
ครับ
แล้วตอนคิดถึงจุดขายของโครงการเนี่ยฮะ เอาจุดขายเป็นอะไรที่เป็นลักษณะเด่นที่สุดครับ
ก็บ้านนะครับก็ต้องทำเลก่อน
อือฮึ
ก็คือทำเลเข้าออกง่ายสะดวกอยู่บนถนนใหญ่ไปวงแหวนได้ไปบางนาบางปะกงทุกอย่างสะดวกนะครับแล้วก็มี
อืม อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับตั้งแต่เมกะบางนาอยู่ใกล้ๆนะครับ มี โรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนอยู่ใกล้ๆมีไปบางกอกพัฒนาที่ลาซานก็ไม่ไกลอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมคือ location ที่นี่กินขาดเลยนะ
ก็เป็นทำเลที่ ครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆก็คือ ผู้ประกอบการที่มีโรงงานอยู่บนบางนาตราด
อือฮึ
เวลา จะไปดูโรงงานจะสะดวก นะคนพวกนี้จะค่อนข้างครับเจ้าของกิจการ
อืมก็คือเจ้าของกิจการนั่นแหละฮะอืม
ส่วนใหญ่โปรไฟล์ที่เรามองก็เป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วครับ
อืม ระดับราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ที่เท่าไหร่ครับ
30 ถึง 80 ล้านครับ
อืมซึ่งทุกแบบนี่เป็นกี่ห้องนอนฮะ
บ้านของเรามีทั้งหมด 4 แบบนะครับทุกแบบเป็น 4 ห้องนอนนะครับแล้วก็ความใหญ่เล็กแล้วก็อาจจะมีห้องพักผ่อนอะไรที่แตกต่างกันไปนะครับ
อืม อืม
เริ่มที่ประมาณสัก 370 กว่าตารางเมตรจนถึง 500 กว่าตารางเมตร
500กว่าตารางเมตรอ๋อฮะฮะ
ครับ
กลับมาสู่เรื่องของดีไซน์นะฮะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าโครงการเนี้ยในบ้านเมื่อเดินดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างจะกว้างและใหญ่
ครับ
นะฮะแล้วก็มีส่วนสูงมีอะไรดูค่อนข้างจะแตกต่างจากโครงการอื่นมากเลยฮะ
ครับ
มีเคล็ดลับยังไงเหรอฮะ
<laughs> คืออย่างนี้ครับแสนสิริเนี่ยเรามี เรียกว่าปรัชญาในการทำงานดีกว่านะครับ
ฮะฮะ
ก็คือแนวคิดในการทำงานของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องการออกแบบ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีทีมงานที่เน้น แล้วก็โฟกัสไปเรื่องการออกแบบนะครับ
อืม
บ้านแต่ละหลังเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นบ้านที่ให้ลูกค้าเห็นเนี่ย
อืม
ต้องผ่านการดูกันมาอย่างละเอียดนะครับเรามีทีมเราเรียกว่า product development ซึ่งมี การวิจัยแล้วก็พัฒนาสินค้า
อืม
เราก็มี research ว่า ระยะเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมแต่ว่าต้องเรียนว่าพอมันเป็น
อืม
product high end เนี่ย มีโอกาสที่เราจะทำให้ over scale ได้มากกว่าเพราะ
อืม
เรื่องข้อจำกัดเรื่องงบประมาณมีน้อย
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้ก็เลยจะเห็นว่าแตกต่างจาก ที่อื่น
อืม
นะครับ
ฮะเห็นมีลูกเล่นดีทง detail เยอะ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งในการทำงานสำหรับบ้านเดี่ยวเนี่ยเราใช้คอนเซปต์ว่า attention to details
อืม
ก็คือ ไม่ใช่เฉพาะตัวบ้านเวลาที่เราคิดเนี่ยเราคิดมาจาก concept ของโครงการ
อือฮึ
นะครับอันหนึ่งที่เราจะให้ มากกว่าที่อื่นเสมอก็คือ Facility นะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสร
อืม
ฟังก์ชันภายในสโมสรก็จะมากกว่าที่อื่น
อืม
นะครับ เรื่องของสวนสาธารณะ ซึ่งปกติ
อืม
ตามกฎหมายให้ 5% แต่ว่าของแสนสิริเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมากกว่านั้นแล้วก็มี concept มีวิธีคิดว่าควรจะ ใส่เข้าไปตรงไหนอย่างของ concept ของที่นี่เนี่ยนอกจากสวนตรงกลางจะใหญ่กว่าปกติแล้วยังมี strip park ที่ช่วยเพิ่มความเขียวความร่มรื่นให้กับโครงการอีกอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้
อืมอืม
สัดส่วนของพื้นที่ส่วนกลางมากกว่าปกติครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ไหมฮะ
ได้ครับอันนี้เป็นบ้านก็แล้วแต่ว่าถ้าอยู่ในบ้านจะเลี้ยงอะไรก็ได้แต่ต้องควบคุมไม่ให้ออกไปรบกวนเพื่อนบ้าน
แล้วแต่เลย อ่าฮะ เพื่อนบ้าน <laughs>
ที่พื้นที่ส่วนกลาง สมมติว่ามีสุนัขจะพาออกไปก็ต้องดูแล
อ๋อ
ให้ดีครับ
อ๋อฮะฮะ
ครับ
ฟังดูแล้วก็อยากจะพาผู้ชมเดินดูบ้านจังเลยนะฮะ
ครับ
เราไปเดินดูบ้านเลยไหมฮะ
ครับได้ครับด้วยความยินดีครับ
โอเคครับไปเลยครับ หลังนี้ชื่ออะไรครับ
จอร์เจียครับอันนี้ชื่อแบบบ้านจอร์เจีย
จอร์เจียนะฮะ มีสักกี่ตารางเมตรครับ
พื้นที่ใช้สอย375ตารางเมตรครับ
ไปดูในส่วนอาหารดีไหมฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่ทานอาหารนะครับตอนนี้เราตั้งโต๊ะแค่6ที่จริงๆแล้วก็มีพื้นที่สามารถตั้งได้ใหญ่กว่านี้นะครับ
ครับ น่าจะได้ 8 อืมใช่ น่าจะใหญ่กว่านี้ได้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่เราเตรียมไว้สำหรับผู้สูงอายุ
ฮะ ครับอืม
นะครับเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่ปกติก็จะมีผู้สูงอายุอยู่
สามารถนอนดูสวนได้เลยนะฮะ
ครับอันนี้ก็เป็น pantry นะครับส่วนเตรียมอาหารซึ่งต่อกับส่วนทานอาหารเมื่อกี้นี้ครับ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เป็นไอแลนด์สำหรับ ทานอาหารเช้าแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับครัวทุกอย่าง
ครับ
ก็จะมีครบนะครับ
มีครบหมดเลยนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังนี้ซึ่งเป็นหลังที่เราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมก็จะมาพร้อมกันแบบนี้เลย
อืม อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นครัวไทยครับ
โอ้โหเริ่มเทิมเลยนะฮะ
ครับก็สามารถต้มผัดแกงทอดได้เต็มที่นะครับมีเครื่องดูดควันเรียบร้อย
อืม ฮะ
มีที่ระบายอากาศ
โอ
ถ้าไม่พอ
้
แล้วก็มีที่เตรียมไว้สำหรับวางตู้เย็น
อ่า
ครับ
ฮะฮะโอ้โหดูเพียบพร้อมนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นชั้น 2 นะครับ พอขึ้นมาเราก็จะเจอ
ฮะ
เราเรียกว่า Family Area ก็คือสำหรับนั่งพักผ่อนดูทีวี
อืม ก่อนนอน
ก่อนนอนครับ
ดีฮะ
ครับ
โอ้ห้องนอนใหญ่โตมากเลยนะฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่ครับ เราเรียกว่าห้องเป็นห้อง
อืม
Master Bedroom ครับ ก็ จะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ เตียงก็จะเป็นสเกลที่จะใหญ่กว่าปกติที่เราใส่ไป
มีระเบียงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ มีระเบียงส่วนตัว แล้วก็สำคัญที่สุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆ
อ๋อ
ก็คือ walk-in closet กับห้องน้ำ
อ๋อฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำจะเห็นชัดครับ
เชิญครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับต้องถือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการของเราเลย
โอ้โหห้องน้ำใหญ่โตสวยงามมาก
ก็คือเราใช้หินอ่อน จากอิตาลี แล้วก็วิธีการปูเนี่ยจะต้องต่อลายกัน
อืม โอ้ครับ
ครับ ก็ค่อนข้างทำยากครับ แล้วก็ถ้าแผ่นใดแผ่นหนึ่งแตกหรือเสียก็
รื้อใหม่เลยรื้อใหม่โอ้โหเสียดายของเลย
เริ่มใหม่ <laughs> หรือใหม่เพราะมันไม่ต่อกัน ครับ ด้านหลังก็เป็น
ฮะ
walk-in closet
โอ้โห
ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควร
ฮะ
นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอน2นะครับ
อืม
อันนี้เราตกแต่งเป็นสำหรับห้องนอนลูกสาว
อืม
ก็จะออกสี
ชัดเจนมากครับ
<laughs> ชมพูดูออกแล้วครับว่าเป็นสำหรับผู้หญิง
<laughs> สีหวานแหววมากเลยครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอน3อีกห้องหนึ่งสำหรับลูกชาย
อืมฮะฮะ
ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์แบบ
<laughs>
ผู้ชายนิดนึง
ก็ดูผู้ชายหน่อยนะฮะอืม
ครับก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน
อืม ก็ยังถือว่ามีความกว้างใหญ่เพราะบวกกับแสงสว่างที่เข้ามา ก็ทำให้ดูกว้างมากนะฮะ
ครับ แล้วก็หลังนี้เราตกแต่งเป็นสไตล์อเมริกัน ก็คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่เราเซตตั้ง ขายอยู่นะครับ
คุณเมธาครับโครงการนี้ดูร่มรื่นมากนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยนะฮะนาราสิริบางนาเนี่ยยอดขายเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ
ก็ตอนนี้ขายไป 80% แล้วครับ เหลือประมาณเหลือ 20 หลัง
คุณเมธาครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับช่วงนี้จนถึงปลายเดือนเมษายนนะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่หลังเมื่อสักครู่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง
อ๋อที่เราไปดูกันนะฮะ
ครับ ราคา 13.79 ล้านบาท นะครับแล้วก็ส่วนบ้านหลังอื่น
อืม
ๆ ที่เหลือก็จะเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นสูงสุดมูลค่า 1 ล้านบาท ถึงปลายเดือนเมษาเหมือนกันครับ
อ๋อฮะ อ๋อครับแล้วถ้าสนใจติดต่อยังไงบ้างครับ
ก็สามารถติดต่อที่โครงการได้โดยตรง หรือโทรเข้าไปที่ call center ของเรานะครับ เบอร์ 1685 ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเมธามากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โปรดติดตามชมรายการ The Ultimate Property Insight ได้ทุกเช้าวันเสาร์ทางช่อง TNN 24 10:05 นถึง 10:30 นนะครับและติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.upitv.tv ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ